สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 11 นะครับสิงหาคม 2568 เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 11 สำหรับแนวทางวันศุกร์นะครับพี่ๆวันศุกร์ที่ 8 นะครับเนาะของเรามาแค่สายรูดนะครับแต้มเดียวนะครับพี่ๆแต้มเดียวก็คือว่าผมเน้น ไปที่ 02 เนาะสำหรับตัวเจาะเข้ามา 03 นะครับ ผลที่ออกนะครับเลขชุด 6 ตัวนะครับ 97 95 03 นะครับ 97 เนี่ยเลขล่างชุด 6 ตัว 95 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 503 นะครับของเรา 3 ตัวในตารางนี่ขาดแค่เลข 3 เนาะ เลข 3 กับเลข 9 นะครับเนาะ เนี่ยเลข 7 เนี่ยมานะครับ 5 ก็มา 0 ก็มาเนาะขาดเลข 9 กับเลข 3 นะครับ ก็ท่านใดเอา0ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 03 นะครับพี่ๆเนาะ มาแค่สายรูดเนาะ8ไม่มานะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับสำหรับตัวเจาะนะครับมาแค่สายรูด ส่วนแนวทางนะครับผมของวันจันทร์ที่ 11 นะครับผมสิงหาคม 2568 นะครับ ชื่นชอบนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับผม ตารางนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่ เลข 9 เลข 7 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 8 นะครับ 2 3 4 9 8 7 นะครับผมเลขตารางของเราเนาะ มาดูในเลขเด่นนะครับ เด่นงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 7 กับเลข 2 นะครับพี่ๆ7 กับ 2 นะครับ มาดูในตัวเจาะ ก็จะมีที่ 2 3 2 8 2 9 นะครับ 7 3 7 4 7 4 แล้วก็ 79 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 2 3 นะครับพี่ๆ 23แล้วก็28แล้วก็74นะครับ23 28 74ครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สายวิ่งสายลูดในวันจันทร์นะครับพี่ๆ7กับ2นะชอบพอๆกันนะครับพี่ๆ แต่ว่าผมให้ไปที่เลข2นะครับเนาะท่านใดชอบเลข7ก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นี่เลย วิ่งรูดที่2นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียว มาดูเลข3ตัวนะครับผมให้ไปที่2 7 4นะครับ7 2 3นะครับ2 7 4 7 2 3นะครับสำหรับ3ตัวเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับที่11สิงหาคม2568ก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะในวันจันทร์นี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับที่เข้ามารับชมในช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ